วัสดีครับมาพบกันกับลัคนาตุลนะครับผมดาวราหูของคุณเป็นยังไง วันนี้จับไพ่ได้วาคารีนะครับวาคารีก็จะเป็นกองทัพนางฟ้านักรบใช่ไหมครับของทางโอดีน เนาะประมาณนี้เนาะ อืม ก็เป็นสุดท้ายแล้วก็เจอว่าคารีอยู่คนเดียวใช่ที่อยู่ในตำนานของทอที่สู้รบกันไปแล้วสุดท้ายแล้วก็สู้กับเฮล่าตายหมดเลยก็เหลืออยู่คนเดียวที่ก็มาเป็น เอ่อเจ้าเมืองใหม่เนาะแทนทอไปทอก็ไปท่องอวกาศกับ Guardian of the Galaxy ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าวาคารีเองเนี่ย you can because you must นะครับผม คุณต้อง คุณสามารถที่จะทำได้ เพราะว่าคุณ มันมีความสามารถอะคุณต้องทำอะอืมนะครับ คุณคุณ you can because you must นะ คือมันเหมือนเป็นสถานการณ์ที่ต้องทำอะเหมือนว่าคารีอะสุดท้ายแล้วก็ต้องจับดาบขึ้นมาสู้กับเฮล่าใช่ไหมครับ สู้เพื่อที่จะเอาแผ่นดินคืนมา เพื่อจะลบการแบบ อะไรอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม เขาบอกว่า uh, but Valkyrie is here to infuse your leading with the emotion and the mental resolve necessary to keep fighting นะครับ อย่างที่บอกครับว่า คุณต้องเป็น คุณต้องคุณเป็นได้เพราะคุณต้องเป็นเนาะ you can cause because you must นะครับผม อืม ประมาณนั้นทำไมเหรอ เออทำไมล่ะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ว่าคนลัคนา อะไรนะ ลัคนาตุล นะครับ ลัคนาตุลทำไมคุณ you can because you must เนาะ อืม ก็ คนลัคนาตุลดาวมันอยู่ตรงไหนเออดาวอยู่ตรงอลิ เนี่ย มันเป็นอุปสรรคไง คือคุณจะล้มล้มได้ แต่คุณจะล้มไหมเออ เอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะราหูของคนลัคนาตุลเนี่ยในปีครึ่งนี้มันย้ายจากปัตตานีเข้าสู่ในเรือนของอลิ อลิมันคืออุปสรรค อุปสรรคหรือศัตรู เรือนนี้คืออุปสรรคหรือศัตรู เมื่อราหูอยู่ตรงนี้ อุปสรรคหรือศัตรูในด้านมืด อุปสรรคศัตรูที่เกี่ยวกับการใช้ไหวพริบ อุปสรรคศัตรูเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ อุปสรรคศัตรูเกี่ยวกับเรื่องของรังไข่มดลูกประเภทวัสืบพันธุ์ นะครับ ผมทำนายแบบนี้เลยนะ เพราะว่าราหูเองเนี่ย มันคือดาวแปลกแหวกแหกไม่เหมือนใครถูกไหมครับ แปลก ไม่เหมือนใครแหวกแนว แหกข้อ ในอีกด้านหนึ่งของราหูคือมัวเมาลุ่มหลง นะครับ เพราะฉะนั้นความมัวเมาลุ่มหลง ไปตกอุปสรรค อ่ะลองตีความรวมสิครับ ราหูเป็นความมัวเมาความลุ่มหลงเป็นด้านที่ไม่ดีตกอุปสรรค มันจะสร้างอุปสรรคไหม ถ้าเรามัวเมาเราลุ่มหลงมากจนเกินไป เราสร้างอุปสรรคไหม ราหูเป็นประเภทวัสืบพันธุ์เกิดเป็นอุปสรรคในชีวิต ราหูคือรถยนต์เกิดเป็นอุปสรรคในชีวิต ราหูคือเรื่องไหวพริบ ไหวพริบเกิดเป็นอุปสรรคในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นทำนายออกมาคือเสียหมด นะครับเสียหมดแต่ถ้าบอกว่า ราหูตกมรณะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งใช่ป่ะเพราะมันเสื่อมสลายราหูวินาศอีกเรื่องหนึ่งแต่เรือนอริก็คืออุปสรรคอะไรมาลงตรงนี้มันก็เอาอุปสรรคมาให้ ผมก็ทำนายแบบนี้นะ อืมเพราะฉะนั้นถ้าเขามาบอกคุณว่าปีนี้ราหูของคนลัคนาตุลดี ผมจะตอบว่าไปไกลๆอืมนะ ไปไกลๆอืมเพราะว่า ราหูปีที่แล้วตกปัตตานีเขาบอกว่าแย่แต่ปีนี้ตกอริบอกว่าดีก็ไม่รู้ว่า ตำราเราต่างกันนะนะเพราะฉะนั้นผมก็ทำนายตามของผมแล้วกันว่า ราหูตกอุปสรรคดาวราหูคืออะไร สร้างอุปสรรคตรงนั้นนั่นแหละนะครับประมาณนั้นเนาะตีความง่ายๆว่าปีนี้ปีครึ่งคนลัคนา ตุลมีปัญหาเกี่ยวกับราหูแน่นอนนะครับ ราหูอยู่ในเรือนอะไรบ้างนะครับจากดวงเกิดลองมาดูให้มันเจรไนกันออกไปเลยว่ามันใช่หรือเปล่า ราหูตกอยู่ในตนุตัวคุณเองมีราหูอยู่กับตัวเป็นคนที่ใช้ไหวพริบเป็นคนที่ชอบเดินทางเป็นคนที่นอนกลางคืนดึกๆทำงานโลจิสติกตกอริ แปลเองนะ แปลเองนะ <laughs> ว่าราหูคุณเป็นตัวตนคุณอยู่ในเรือนเกิด คุณเป็นคนที่แปลกไม่เหมือนใครเป็นคนที่ชอบเดินทางคุณเป็นคนใช้ไหวพริบแต่มันไปทำให้เกิดไหวพริบมันทำให้เกิดอุปสรรค เดินทางทำให้เกิดอุปสรรคเนาะ คุณเองทำงานเกี่ยวกับราหูเกิดอุปสรรคอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าไม่ดีเนาะไปวุ่นวายกับชาวบ้านมากไปก็ไม่ดีก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวอย่าไปยุ่งอย่าไปวุ่นวายกับเขามากนะครับเป็นคนชอบเดินทางก็ต้องระวังในเรื่องของเส้นทางการเดินทางเป็นคนที่ชอบรถยนต์ รถยนต์เกิดเป็นอริก็ต้องซ่อมต้องดูแลสภาพเนาะกี่ไมล์กี่ไมล์ต้องไปตรวจเช็คราหูเป็นเรื่องของว่าเพศว่าสืบพันธุ์ตกอริอาจจะมีปัญหาขึ้นมาได้เนาะราหูเป็นไหวพริบอย่างที่บอกนะครับเพราะนั้นก็ ถือว่าเสียเนาะราหูคือตัวตนชอบกลางคืนชอบดึกๆชอบเที่ยวชอบอโคจร ตกอาลิ ราหูเป็นกระดุมพระเป็นคนที่แบบสร้างเงินจากความใช้ไหวพริบเป็นคนที่เอาใช้ง่ายหาเงินเก่ง เนาะเป็นมหาอุดด้วยเป็นคนใจดีใจดีตกอริเพราะนั้นต้องระวังมิจฉาชีพอย่าไปเชื่อคนง่ายนะครับเพราะคุณเป็นคนใจดีเป็น เป็นราหูมหาอุดสายเปย์ เชื่อคนง่ายอ๋อไม่ใช่เชื่อคนง่าย เป็นคนที่ใจดีแล้วก็คิดอะไร เป็นเรื่องมันยังไม่มาถึงก็เอาแล้วคิดใหญ่คิดโตเนาะไปตกอริเพราะฉะนั้นความคิดมากมายไปตกอรินะครับถ้าเป็นตนุเมื่อกี้มีอุจจาวิราชราชาโชคปกิณโชคด้วยคุณคิดว่าตัวคุณมีดีตั้งสามตำแหน่งแล้วตกอริไม่เสียหายหรอ อืมคนลัคนา ตุล ราหูเป็นสัจจะวุ่นวายกับคนรอบข้างชอบไปนู่นไปนี่กับคนรอบข้างตกอริ ไปสิครับเนาะไปกับคนที่เขาเอ่อเสียนกอ่ะ <laughs> ไม่ใช่เสียนกกำนันนกเนาะ อืม ที่เขาพาไปกินข้าวอืมแล้วก็น้องอะไรนะที่วางยา <laughs> เนาะ ไปทำบุญกันไหมครับพี่เดี๋ยวหนูจะพาไปปล่อยปลาไปวัดอืมอ่าคนที่วางยา นั่นแหละนะครับประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นราหูสัจชะชอบไปไหนกับเพื่อนปีนี้ไปตกอลิก็อาจจะแบบว่า เออการที่เราชอบไปนู่นไปนี่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการไอ้นี้ได้หรือ เราเองมีความวุ่นวายกับคนรอบข้างอยู่แล้วแล้วไปตกอลิกลายเป็นว่าเรื่องของคนรอบข้างมาสร้างอุปสรรคให้กับตัวเรา อืมเนาะราหูเป็นพันธุไม่อยู่กับบ้าน ชอบความยิ่งใหญ่ในความวุ่นวายเนาะผีก็ไม่กลัวอืมเพราะเป็นราหูมหาจักรพันธุใช่ไหมครับไปตกอลิแปลว่าตัวเองกลางไปทั่วตัวเองไม่อยู่กับบ้านตัวเองไม่ได้สนใจอะไรเลยแต่ชอบความเป็นราหูไปตกอลิอืม เนาะ ผมทำนายแบบนี้นะลองดูว่ามันราหูมันมาจากไหนราหูเป็นปุตตะฉันไม่ชอบความวุ่นวายเลยหรือฉันจะวุ่นวายก็วุ่นวายกับบริวารของฉันเป็นเกษตรบดีและปกิณโชคด้วยเวลามาฉันก็แรงเวลาเงียบฉันก็เงียบอืมไปตกอลิ นะครับเรื่องของบริวารไปตกอริหมดราหูเป็นอริเข้าอริอยู่แล้วเพราะนั้นชีวิตนี่ก็เหมือนเดิมเนาะชีวิตโอ้โหโคตรมีขวากหนามเลยปีนี้ ขวากมันเต็มที่เลยหนามเต็มตัง เนาะเพราะนั้นเพราะนั้นราหูเข้าที่เดิมก็เป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับราหูอยู่แล้วราหูก็ตกเดิมๆก็คงจะชินแล้วล่ะ ราหูตกปัตตนิในดวงเกิดคุณเองเกิดมาชอบที่จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของบริเรื่องของสามีภรรยาชอบตามติดชอบไปดูชอบเอาใจใส่เขาตกอริเพราะนั้นเอาใจใส่เมามากจนเกินไป เป็นอุปสรรคในชีวิตเพราะฉะนั้นต้องบ่อยปล่อยวางบ้าง คนลัคนากรกฎราหูเป็นปัตตนิต้องปล่อยวางกับชีวิตบ้าง <coughs> ราหูเป็นมรณะเนาะแล้วเป็นนิดด้วยหมายความว่าคุณเป็นคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บเนาะคดีความเกี่ยวบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแต่ตัวเชื่อคนง่ายหูเบา โอ้โหตกมรณะหมดเลยแสดงว่าเรื่องพวกนี้ราหูเป็นนิด ราหูเป็นนิดไอ้คดีความเกี่ยวบ้านที่ดินตกมรณะแปลว่าไม่มีอะไรเลยแปลว่าคดีความไม่มีไม่หูเบาไม่เชื่อคนง่ายอาจตีความได้เนาะ ตกอยู่ในเรือนปัตตานีก็ถือว่าโอ้ยเสียงจะไม่ไหวแล้วโทษที <coughs> ถือว่า ในดวงเกิดดีสมมติว่าตีว่าราหูนิดไปไปมรณะก็ถือว่าดีตกปัตตานีอ่าตกอยู่ในเรือนอริก็ต้องระวัง แต่ถ้าบอกว่าราหูเป็นนิดแล้วสร้างความเป็นมรณะด้วย แล้วตกอริก็ต้องยิ่งระวังใหญ่ราหูเป็นสุภาพความสุขความเจริญความคิดเป็นปกิณโชคเป็นคนที่แบบชอบเดินทางเป็นนักท่องเที่ยวเป็นเรื่องของคนมีเสน่ห์ตกอริ มันเสียไหมอะ เนาะ อืม ราหูเป็นกรรมะมันชอบทำงานแตกแปลกแตกต่างชอบเดินทางทำงานใช้ไหวพริบตกอริ ราหูเป็นลาภะลาผลเป็นปะราหูปะก็คือ ในเรื่องของการที่แบบว่ากล้าแข็งนิสัยหยาบช้า เอาเปรียบญาติพี่น้อง ไปเป็นอริอ่ะเขาจับได้เว้ย ราหูเป็นวินาศ ชอบเดินทางไกลอยู่ไม่ไม่อยู่บ้าน เนาะไปอยู่ต่างประเทศแล้วดีตกอริ อ่ะ คิดต่อเองแล้วกันว่าเมื่อตกอริแล้วจะดีไหมนะครับสวัสดีครับ